ขอบคุณพี่มาเดี่ยวนะคะ ตอนแรกน่าเข้าใจว่าเป็นเหมือนกับผลไม้ที่ไหนได้ถือที่ถือในมือเป็นไข่นก
ใครแล้วน้องโหดมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
สักตัวไหมเอาไปเลี้ยงที่บ้าน
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากเลยให้น้องอยู่ในฟาร์มดีแล้วนะคะ จะดูหนุ่มๆที่เขาลุยแล้วมาดูหนุ่มๆหล่อๆกันหน่อยนะคะ กับการประกวดนี่เลยค่ะ ชวนแฟนๆมาตามเชียร์เลยนะคะ กับผู้เข้าประกวด Mr. International Thailand 2024 ค่ะ มาร่วมโหวตคนโปรดของคุณกับแคมเปญ 34 HD App Mr. International Popular Vote เพื่อค้นหาหนุ่มสุดป๊อป และเพียงแค่ร่วมโหวตก็มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดี 10 ท่านด้วยกันค่ะ ที่ได้เข้าร่วมงาน Thank you Party ท่านละ 2 ที่นั่ง เพื่อไปพบเจอกับคนที่คุณชื่นชอบ ขั้นตอนโหวตง่ายมาก ๆ ค่ะ คลิกดาวน์โหลด 34 HD App และล็อกอิน รวมไปถึงคลิกที่แบนเนอร์หรือปุ่ม Live Vote และร่วมโหวตหัวข้อ 34 HD App Popular Winner และรับโค้ดพิเศษพร้อมกับอัปเดตข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ อย่าลืมค่ะ ร่วมโหวตได้ทุกวัน ยิ่งโหวตยิ่งมีสิทธิ์ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2567 34 HD App โหลดฟรี โหวตฟรีมีรางวัลนะคะ
ขออนุญาตโหลดก่อนได้ไหมคะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ชอบคมเข้ม
อ๋อเขาชอบอ่ะ
ใช่ค่ะ
ที่มาเดี่ยวก็คมเข้มนะ
เหมือนกับกาแฟค่ะกาแฟคอร์ดี้พลัสนะคะกาแฟที่มีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมติดตามได้เลยค่ะ
ต้อนรับพี่มิ้นสรทันค่ะ
สวัสดีค่ะน้องขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะมันยังไงพี่มิ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหวันนี้ต้องขออนุญาตนะคะ มาแชร์ประสบการณ์การดื่มกาแฟของผู้ใหญ่ในบ้าน
อืม ค่ะ
เอามาฝากเอามาเตือนกันค่ะเป็นเรื่องของแม่มิ้นเอง
อืม
คุณแม่มิ้นอายุ 70 แต่แกเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟมากๆแล้วรสชาติที่แม่พี่มิ้นชอบคือต้องหวานต้องมันเท่านั้นแล้วก็เป็นสูตรเดียวกับที่แกชงให้พี่มิ้นกินเลย
ค่ะ เนาะ ค่ะ
น้ำตาล 3 นมข้นหวาน 2 ครีมเทียมใส่ไปอีก
อืม
1 คุณผู้ชม
ค่ะ
วันหนึ่งแม่มิ้นกินวันละ3แก้ว 4 แก้ว แกกินแบบนี้มาตลอดชีวิตค่ะ
โอ้โฮ
จนวันหนึ่งอ่ะมิ้นพาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพโอ้โห
ค่ะ
ค่าทุกอย่างออกมาคือสูงหมดเลย น้ำตาลสูง
อืม
ไขมันสูง คอเลสเตอรอลสูง คือถ้าปล่อยทิ้งไว้เป็นโรคร้ายได้เลยค่ะ แล้ววันนั้นน่ะผู้เชี่ยวชาญแกก็สั่งให้แม่พี่มิ้นน่ะงดกินกาแฟหวานๆมันๆทันที
อืม ค่ะ อ๋อ
กาแฟเดียวที่กินได้คือกาแฟดำ
โอ้โฮ กินยากสิทีนี้
กินยากคือต้องบอกว่าแม่พี่มิ้นก็กินได้แค่วันเดียวคุณผู้ชมแล้วแกก็ต้องเลิกกินนะคะ
ค่ะ อืม
สุดท้ายแกก็กลับไปกินกาแฟสูตรเดิมกับที่แกกิน
อืม
แล้วเราคนเป็นลูกอ่ะเราได้แต่เป็นห่วงแล้วก็กังวลมากๆแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมิ้นเจอแล้ว
จ้ะ
กาแฟที่หวานๆมันๆกลมกล่อมคุณผู้ชมกินไปเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงนี้แล้ว
นี
กาแฟคอดี้พัทค่ะ
่ โอ้ ได้ยินชื่อมานานเลย
นี่ ต้องบอกว่าคอดี้พัทนะคะ เป็นกาแฟที่เปิดโลกมิ้นมากๆเขาเป็นกาแฟทางเลือกใหม่คุณผู้ชมค่ะหวานแต่ไม่มีน้ำตาลมันแต่ไม่มีคอเลสเตอรอลที่สำคัญคุณผู้ชมเขามีสมุนไพรและวิตามินเนี่ย19
ค่ะ อืม ค่ะ
ชนิดด้วย แถมคอดี้พัทนะคะเขายังเป็นเจ้าแรกที่ได้เครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาผ่านกฎเกณฑ์โภชนาการต่างๆ เรียบร้อยแล้ว หมายความว่าอะไรหมายความว่าเรากินกาแฟคอดี้พัทได้เลย ไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรไปสะสมในร่างกายแถมดีต่อสุขภาพด้วย
อ๋อ ดีจัง
เนาะ
ค่ะ
กาแฟดีขนาดนี้คุณผู้ชม มิ้นก็เลยขอร้องแม่หรอกแม่ช่วยเลิกกาแฟที่แม่กินอยู่ได้ไหมแม่มากินกาแฟคอดิพัทให้หนูหน่อยได้ไหม
อืม อืม
วันนั้นนะแม่มิ้นก็ยอมเปิดใจนะคะ
ค่ะ
แล้ววันแรกที่แม่มิ้นได้กินแกก็ตกใจค่ะ
เป็นไง
แกบอกว่าลูกกาแฟอะไรอ่ะมันละลายเร็วมากเลยลูกมันไม่จับตัวกันเป็นก้อนเลยพอแม่ชิมแล้วบอก
อ๋อ ค่ะ
มันหอมนะลูกหอมกาแฟไม่มีกลิ่นสมุนไพรเลยหวานมันอร่อยแม่ชอบ
อา
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะมิ้นชงมาแก้วเดียว
ค่ะ
คือกลิ่นต้องบอกว่าหอมคลุ้งทั้งสตู
หอมจริงๆคุณผู้ชมตอนนี้
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมนะขวัญ
ได้เลยค่ะ
เนี่ย
หลายคนกลัวว่าจะไม่อร่อยจะแบบยังไงหรือเปล่า confirm อีกสักทีพี่สาว
บอกคุณผู้ชมเลยว่าหวานมันกลมกล่อมอร่อยสู้กาแฟแก้ว100
ค่ะ
200ได้เลยแล้ววันหนึ่งคุณผู้ชมจะกิน3แก้ว4แก้วคุณผู้ชมกินไปเลยไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลเรื่องไขมันเรื่องคอเลสเตอรอลคิดซะว่ายิ่งกินยิ่งดีต่อสุขภาพคือหลังจากที่แม่มิ้นท์แกได้ดื่มไปสักพักหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราคนเป็นลูกเราสังเกตแววตาแม่คุณแม่มิ้นแกดูสดชื่นขึ้นค่ะแกดูสดใสขึ้นแก happy มีความสุขนะทุกวันนี้นะมีงานบุญที่ไหนแกไปนะแล้วทุกวันนี้แกอยากไปเที่ยวที่ไหนแกไป
อืม อืม อืม
ล่าสุดไปขึ้นสกายวอล์กสูง 400 เมตรนี่คุณผู้ชมไปกับคุณพ่อ
อุ๊ยจริงเหรอ
พ่อมิ้น 74นี่พากันไป2คนแล้วคุณผู้ชมดูแม่มิ้นแกแข็งแรงมากนะคะ
โอ๊ยตายแล้ว นี่เดินฉับเลย
เราคนเป็นลูกเนาะ เราเห็นแม่เราแข็งแรงแบบนี้เราก็อยากจะอยู่กับแม่แบบนี้ไปนานๆอยากจะกลับไปกราบท่านแบบนี้คุณผู้ชมทุกๆปี
ค่ะ อืม
และพอถึงรอบพาคุณแม่กลับไปตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญเขายกนิ้วให้แม่มิ้นแบบนี้แกบอกคุณแม่คุณแม่ดูแลตัวเองได้ดีมากตอนนี้ค่าต่างๆของคุณแม่กลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติหมดเลย
โอ๊ยดีจัง ค่ะ จากรอบที่แล้วที่สูงๆ
จากรอบที่แล้วใช่ค่ะน้ำตาลค่าไขมันค่าคอเลสเตอรอลตอนนี้กลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติหมดเลยขอให้คุณแม่ดูแลสุขภาพแบบนี้ต่อไปได้ไหม
อืม ค่ะ อ๋อ
เนี่ยคุณผู้ชมวันนี้นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลเรื่องไขมันเรื่องคอเลสเตอรอลแบบที่มิ้นเล่าไปหรือเป็นคอกาแฟแล้วอยากดื่มกาแฟที่อร่อยแล้วดีต่อสุขภาพด้วยมิ้นบอกเลยกาแฟคอร์ดี้พลัส
อืม ค่ะ อืม
เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอยากให้คุณผู้ชมได้ลองจริงๆค่ะเพราะวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษคุ้มสุดๆให้คุณผู้ชมเลยให้แบบนี้ก่อนเลย4กล่องค่ะน้องขวัญ
ค่ะ อะ 4ก่อนปุ๊บ
ให้ไปก่อนเลยจากราคา 2,760 บาทวันนี้ลดให้เลยค่ะเหลือ
ค่ะ
999 บาท
โอ
ยังไม่พอคุณผู้ชม100ท่านแรกขออนุญาตแถมเพิ่มอีก2กล่องไปเลย
้ นี่เลย
นี่เลยให้ไปเลยค่ะน้องขวัญเกือบเต็มโต๊ะ
นี่เลยโอ้ตายแล้ว
ยังไม่หมดนะคะ
6 แล้วนะพี่มิ้น
100ท่านกดให้ทันวันนี้มิ้นขออนุญาตแถมหม้อพร้อมด้ามจับแบรนด์เทมล็อกของแท้คุณผู้ชม
อุ๊ยอยากได้อันเนี้ย
ต้องบอกว่ารุ่นนี้พิเศษคุณผู้ชมค่ะด้วยวัสดุที่แข็งแรงทนทานเรามาพร้อมกับฝาปิดให้คุณผู้ชมด้วยนี่เห็นไหมคะน้ำหนักเบานะคะแต่ว่าทนทานมากร้อนเร็วร้อนไวกระจายความร้อนได้ดีต้มตุ๋นอุ่นนึ่งทำอาหารได้ทุกประเภทไม่ติดหม้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกได้ว่าสวยครบจบในหม้อเดียวคุณผู้ชมใบเป็นพันนะแต่มินให้คุณผู้ชมฟรี1ใบอ่ะ
ครบเลย นี่ พร้อมกับ6กล่องโอ้โฮ
เป็น7 ชิ้นจากคุณผู้ชมจ่ายเพียง999 บาทเท่านั้นกดได้เลยตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
020300033 020300033 หรือ add ไลน์ได้เลย @cordy33 เซตนี้เราส่งให้ฟรีด้วยค่ะน้องขวัญ
ส่งฟรีอีก
มีบริการเก็บเงินปลายทางจะซื้อเป็นของฝากของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่และคุณผู้ชมต้องบอกว่าทุกวันนี้มิ้นดีใจมากๆที่คุณพ่อคุณแม่หลาย
ค่ะ ค่ะ
ๆ ท่านค่ะ ที่ท่านได้ลองดื่มกาแฟคอร์ดี้พัทไป แล้วท่านประทับใจ
อืม
ท่านชอบคุณผู้ชม ท่านส่งรีวิวมาให้เราเยอะมาก
เนาะ โอ้นี่ไง
เนี่ยค่ะ อย่างท่านเนี้ยท่านบอกเลยว่า เคยคิดว่ากาแฟทางเลือกเพื่อสุขภาพจะไม่อร่อย พอมาลองตัวนี้พี่เปลี่ยนความคิดเลย
นี่ไง อืม
หวานมันอร่อยกลมกล่อมมากๆนะคะ ผิดคาดเลยเนาะส่วนท่านนี้ก็บอกว่าชอบรสชาติ
อืม
กาแฟรสชาติอร่อยมาก
ค่ะ
เข้มข้นกลมกล่อมแบบสุดๆ ตามหากา